เรื่องการเดินทางสัญจรของคน 10 ล้านคนในกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ฮะ ครับ
โดยเฉพาะถ้าหากว่ามีโรงเรียนใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า การแก้ปัญหาเนี่ยต้องได้รับความร่วมมือทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ปกครองด้วย
ครับ
มีตัวอย่างค่ะ
มีตัวอย่างด้วยเหรอ
วันนี้คุณรุ่งโรจน์ตั้งนภากรผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปอยู่ที่หน้าโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์
ฮะ
อยู่ตรงไหนคุณต้น
ตรงบริเวณถนนประมวลนะครับตรงสาทรต่อเนื่องกับสีลมอ่ะ
ถนนประมวล อ่าฮะ
ตรงนี้เป็นจุดวิกฤตเลยนะครับสน.ตรงนั้นนี่ลำบากมากที่เขาจะต้องดูไปดูกันว่าผู้ปกครองมีส่วนแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างไรครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
หลายคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณด้านหน้าโรงเรียนอัสสัมชัญสีลมคอนแวนต์แห่งนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเหล่าบรรดาหน้ากากนักร้องซึ่งเป็นตัวละครครับจากรายการที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ซึ่งจริงๆแล้วเหล่าบรรดาหน้ากากนักร้องเหล่านี้ครับก็คือผู้ปกครองของโรงเรียนสีลมคอนแวนต์ที่ออกมาช่วยโบกรถการจราจรในช่วงเช้านั่นเองครับ กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันในช่วงเช้านะครับที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ปกครองนักเรียนและผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดีครับเมื่อเหล่าผู้ปกครองจิตอาสาได้มีการแต่งกายเลียนแบบเหล่าบรรดาหน้ากากนักร้องจากรายการที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้โดยมีทั้งหน้ากากทุเรียนหน้ากากโพนี่หน้ากากจิงโจ้หน้ากากนางพยาบาลซึ่งโดยปกติแล้วนะครับบรรดาผู้ปกครองเหล่านี้ก็จะมาอาสาโบกรถและช่วยจัดการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์แห่งนี้เป็นประจำอยู่แล้วและก็จะมีการแต่งตัวแฟนซีในช่วงเทศกาลต่างๆซึ่งเริ่มทำมานานแล้วครับ และขณะนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับพี่หน้ากากทุเรียนครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือผู้ปกครองของ โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์แห่งนี้นั่นเองครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับก็อื่นต้องถามก่อนเลยครับพี่ว่าที่มาที่ไปของการแต่งกายแฟนซีแบบนี้เป็นยังไงมาจากไหนครับพี่
เดิมทีอาสาจราจรนะครับก็มีมาหลายปีนะ3 ปีแล้วเราก็จะแต่งตัวตามที่เด็กๆเขาต้องการนะครับแล้วนี่โรงเรียนนักเรียนเขาอยากเห็น หน้ากากจราจรตอนเปิดเทอมครับหน้ากากนักร้อง ซึ่งกระแสของไอ้เกมนี้ มันดังทั่วประเทศและเด็กโรงเรียนเราก็อยากเห็นนะครับ
ครับ
พวกเราก็เลยปรึกษากันกับทีมอาสาว่าทำได้ไหม แม่ๆก็รับงานไปทำคนละชุดคนละชุดนะครับตัดกันเองครับตัดกันเอง
ครับแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างครับจากทางนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง
ก็ดีนะเด็กเข้าโรงเรียนด้วยความสุขมีรอยยิ้มผู้ปกครองก็มีความสุขครับ แล้วทางโรงเรียนก็ happy โรงเรียนก็อนุญาตให้ทำแบบ เป้าหมายของโรงเรียนครับท่านมาเซอร์อยากให้โรงเรียนเรียนนักเรียนเรียนอย่างมีความสุข ก็เลย ทุกคนโอเคหมดนะครับแต่พ่อแม่ที่เป็นอาสาก็สนุกด้วยครับสนุกด้วย
ครับและอย่างนี้นี่คือในอนาคตเราจะมีการแต่งตัวเป็นแฟนซีอย่างอื่นอีกไหมครับพี่หรือว่ายัง
ก็จริงๆก็มีเรื่อยๆนะครับเรามีตั้งแต่งานวันเด็กแล้วก็แต่ชุดนักเรียนกันงาน ตรุษจีนแล้วก็แต่กี่เพ้ามากันอะไรเงี้ยครับมีโปเกมอนมีอะไรก็อนาคตก็รอชมดูครับว่าจะเป็นอะไรบ้างครับมีเรื่อยๆครับ
ครับโอเคและนี่นะครับก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่โรงเรียนคอนแวนต์สีลมแห่งนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณรุ่งโรจน์ครับนั่นก็คือความพยายามคือต้องบอกว่าตรงนี้มีโรงเรียนใหญ่ๆอยู่หลายโรงเรียนถ้าบนถนนสาทรหัวถนนประมวลก็คือกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยโรงเรียนผมเอง ถ้ากระเถิบไปทางบางรักก็จะมีอัสสัมชัญอัสสัมชัญคอนแวนต์อัสสัมชัญศึกษา
ค่ะ
แล้วตรงบริเวณทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวิกฤตจราจรมานานแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยโรงเรียนเองก็ให้ความร่วมมือกับทางหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะ กรุงเทพคริสเตียนไม่ว่าจะอัสสัมชัญคอนแวนต์ก็พยายามที่จะจัด เจ้าหน้าที่
พ่อแม่นี่แหละ
คุณครู
ไปช่วย
ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองว่าจอดแล้วรีบไปจอดแล้วรีบไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความพยายามนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นจิตสำนึกให้ผู้ปกครอง ได้เขาเรียกว่ารับผิดชอบนะฮะ
รับผิดชอบต่อสังคมนะคะดีค่ะเพราะดิฉันก็ผ่านไป
นะครับ นั่นน่ะ
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
เนี่ยถ้าคุณเห็นแต่ก่อนเนี่ยเขาชื่อโรงเรียนผดุงดารุณี
ผอดอ
ใช่อยู่ในซอยประมวลแล้วก็ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นอัสสัมชัญคอนแวนต์ฝั่งตรงข้ามก็คือกรุงเทพคริสเตียนนั่นแหละครับ
ค่ะนะคะจากกรุงเทพไปต่อพัทยาเลยค่ะ
นะฮะ ครับ
พัทยามีผับหนึ่งชื่อว่ามูเซ่ปรากฏเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้ตอนบ่ายนะคะ
โชคดีคือไฟไหม้ตอนบ่ายหูย
บ่าย
ดูสิครับ
ก็หมดเลยอ่ะ
ฮะ
10 ล้านนะคะตั้งอยู่ในซอย AR ตัดกับถนนเพชรตระกูลอยู่ที่หนองปลือค่ะบางละมุง
ครับ
เกิดเหตุเนี่ยเปลวไฟกำลังลุกไหม้เต็มที่เลยนะคะแล้วก็ไปติดบริเวณข้างเคียงด้วยเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงไปหมดเลยอ่ะคือพัทยาชลบุรีไปกันหมดน่ะ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนได้รับบาดเจ็บสำลักควันแล้วก็เป็นแผลพุพองเพราะว่าโดนไฟลวก5 คนเป็นช่าง3 คนแล้วก็พนักงานในร้านชายหญิงอีก2 คนค่ะ ช่าง3 คนนั้นเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลก่อนแล้วเอาตัวไปสอบสวนว่าทำอะไรไฟถึงไหม้นะคะ
นะครับ
ก็คนหนึ่งก็บอกว่าอย่างนี้ชื่อว่าอเนกทนโนนแดงกำลังเชื่อมประตูด้านใน ประกายไฟกระเด็นไปถูกโฟมนี่มันคอนเซปต์เดิมเลยนะ ประกายไฟกระเด็นเนี่ย แล้วก็หมดนะคะไม่เหลือเลย10 ล้านผับมูเซ่
ฮะ ครับกลับมาที่คดีครึกโครมสะเทือนขวัญนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของหลายๆคนก็คือเรื่องของการพบศพหญิงสาวในคลองตรงสำโรงนี่เองนะฮะจุดตัดที่เทพารักษ์นี่แหละปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยจากทุกสื่อที่นำเสนอบอกว่าน่าจะอายุไม่เกิน17
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แต่วันนี้มีรายงานเพิ่มเติมครับเป็นที่น่าสลดมากขึ้นคืออายุน่าจะอยู่แค่12 ปีแค่นั้นเองนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อไปตรวจสอบดูพยานหลักฐานก็พบสิ่งที่น่าสนใจมากมายคุณอัญชลีพร จุดที่สะกิดใจที่สุดก็คือมีสถานที่รกร้างที่วัยรุ่นชอบมานั่งตกปลาห่างจากจุดที่พบศพประมาณ500 เมตร แล้วก็มีการพบเชือกลักษณะคล้ายกับที่คนร้ายใช้ผูกศพถ่วงน้ำรวมไปถึงขวดเหล้าขาวแล้วก็รอยเผาไหม้ก็คาดกันว่าอาจจะเกิดจากการเผาเสื้อผ้าบางชิ้นของคนตายด้วยเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ
อือฮึ
อีกอันหนึ่ง บริเวณป่าหญ้าที่ห่างออกไปประมาณสัก10 กว่าเมตรก็ยังพบก้อนคอนกรีตลักษณะที่ใกล้เคียงกับที่พบ ถ่วงอยู่ในกระสอบ
ค่ะ
อีก2ก้อนนะฮะก็ทางตำรวจเองก็พยายามที่จะเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เอาไปเช็คกับ DNA เอาไปเช็คกับพยานหลักฐานที่เก็บได้ก่อนหน้านี้นะครับเขาคาดกันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นลูกของแรงงานต่างด้าว
อืม
ที่หนีเข้ามาทำงานในเมืองไทยแบบผิดกฎหมาย
ค่ะ
พอเกิดคดีขึ้นเนี่ยก็ไม่กล้าไปแจ้งความว่าลูกตัวเองหายไปนะครับ
ค่ะ ตอนที่เขาพยายามไปสืบๆกันอยู่แถวแคมป์คนงานก่อสร้างแถวนั้นนะคะ
ก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง
อีกเรื่องหนึ่งค่ะปรากฏว่าเป็นนายกอบต.บ้านกลางพิษณุโลกไปทะเลาะกับน้องเมีย น้องชายเมีย โดนยิงพรืดเดียว3นัดเลยนะคะโชคดีที่ไม่ถึงกับถึงแก่กรรมค่ะ
ครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเลขที่ 46/2 อยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็พบว่าผู้บาดเจ็บก็คือร้อยตรีธรรมนูญ ถูกคมกระสุนเจาะเข้าตามร่างกาย3นัด ว่าที่ร้อยตรีธรรมนูญนามกุลว่าเท้าให้นะคะเป็นนายกอบต.บ้านกลางพิษณุโลกนี่แหละ ลงเข้านี่เลยแขนสะโพกขาแต่รู้สึกตัวดีค่ะคนยิงชื่อว่าสุเทพโพสีอายุ38ปีเป็นน้องภรรยาบ้านอยู่ติดกันนะคะไม่หนีด้วยค่ะ
ครับ
ยืนรอมอบตัว ก็ทะเลาะกัน นานแล้วด้วย เรื่องอะไรไม่ถูกกันไปหมดทุกอย่างอะค่ะสุดท้ายก็ทะเลาะกันอีกเลยซัดไปสัก3นัดเลยนะคะ แล้วก็นายสุเทพเองก็บอกว่าเมาด้วยอะแหละพอเข้าบ้านก็ทะเลาะขนาดอยู่คนละหลังนะ
ครับ
ก็ยังอุตส่าห์ทะเลาะกันได้บันดาลโทสะก็เลยยิงเลยค่ะโดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับอีกคดีหนึ่งความคืบหน้าจำได้ไหมครับ มีผู้หญิงสาวทอมคนหนึ่งที่ถูกอุ้ม จากหน้าอพาร์ตเมนต์ตัวเองเลยแบบอุกอาจมากเลยนะครับแล้วก็มีความเกี่ยวพันทางคดีไปถึงอดีตผู้กำกับที่เป็นตำรวจที่บ้านโป่งนะฮะเมื่อวานนี้ศาลเนี่ยนัดฟังคำพร้อมนัดฟังคำพิจารณาคดี
อุ้มแบบอุกอาจ ค่ะ
ซึ่งเป็นการนัดครั้งที่2ครั้งแรกเนี่ยนัดไปตั้งแต่วันที่8พฤษภาคม2560ศาลก็เลื่อนนัดไปครั้งหนึ่งเพราะทนายฝั่งจำเลยมาไม่ครบ ปรากฏว่าเมื่อวานต้องเลื่อนอีกแล้วครับ
ทำไมอะคะ
ทนายของฝั่งจำเลยนะครับทนายจำเลยที่1และที่2ก็ไม่มาอีกแล้วเพราะติดทำคดีอื่นก็คงจะต้องเลื่อนไปเป็นวันที่3กรกฎาคม2560แต่ว่าก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่ที่ว่าตรงที่ คุณ สมพิษนะครับไตรจันแดงซึ่งเป็นคุณแม่ของนางสาวสุภักษรหรือว่าคุณหญิงที่ถูกอุ้มนะฮะ ได้ขอยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมและยื่นคำร้องขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนซึ่งก็ยื่นคำร้องให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินกว่า11ล้านบาทตรงนี้เดี๋ยวก็คงต้องดูวันที่3กรกฎาคมต่อไปว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรครับ
เอ๊ะแล้วก็ยังมีอีก3คนใช่ไหมคะที่จับไม่ได้
ถูกต้องนะฮะตอนนี้เนี่ยที่ถูกจับได้ไม่ได้ประกันตัว
อือฮึ
ตอนนี้นะครับที่ถูกจับได้ที่เป็นตำรวจที่เป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ประกันตัวแต่ยังเหลืออีก3คน
ค่ะ 3คนนั่นก็มีทั้งตำรวจนอกราชการทหารนอกราชการนะคะ
ที่ยังหนีอยู่ ครับ ครับ
ยังไม่สามารถจับกุมตัวได้
ฮะ
เมื่อวานคงจำได้นะคะเราเสนอข่าวว่ามีน้องสาวประเภท2ที่เชียงใหม่เนี่ยบอกว่าไปฉีดโบท็อกมาแล้วก็สงสัยว่าโบท็อกอันนี้มันจริงมันปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ครับ
ค่ะล่าสุดที่เชียงใหม่ค่ะสาธารณสุขเชียงใหม่เข้าตรวจสอบคลินิกดังที่ฉีดโบท็อกให้สาวประเภท2ที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยค่ะเขาฉีดแล้วเขาแพ้อะ
อืม
เพราะว่าไม่มีอย.ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบว่าคลินิกดังกล่าวเนี่ยได้รับอนุญาตประกอบกิจการอย่างถูกต้องหรือเปล่าค่ะ
ฮะ
รวมถึงยาเนี่ยมันมีทะเบียนหรือไม่ด้วยนะคะ
นะครับอันนั้นก็เอามาพูดกันให้ฟังนะครับมันเป็นความคืบหน้าของคดีไป
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
นายโกวิท หนุ่มเชียงใหม่อีกคนนึงอะค่ะ
ใช่เป็นเรื่องที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับไปดูกันที่เชียงใหม่เมื่อกี้จะตรวจสอบดูว่าคลินิกถูกต้องหรือไม่แต่คุณคนนี้เนี่ยเขารับส่ง ของ
ค่ะ
นะครับเป็นพวกอะไรนะสินค้าเล็กๆน้อยๆนะถ้าสมมุติว่า
อาหาร เอกสาร
คุณอัญชลีพรอยากจะส่งอะไรในเชียงใหม่นะฮะ ก็ไปเลย ไปใช้บริการของคุณโกวิทนี้ได้เขาเปิด Facebook ชื่อว่าไบซี่นะครับใช้จักรยานเป็นยานพาหนะคิดค่าส่งนะครับ 1-3 กิโลเมตรแรกจะคิด30 บาทแต่ว่าด้วยความว่าใช้2ขาไง
ค่ะ
ตอนนี้ขอใช้แค่ในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่เท่านั้นนะถ้าคุณจะใช้ผมไปไหนเนี่ย ไปไกลๆไม่ไหวนะครับนะ
ก็เรามีสำล้อรับจ้างมานานแล้วนะคะนี่เราก็เป็นอย่างนี้บ้างที่จังหวัดตากค่ะคุณประทีปโพเทียมเป็นนายอำเภออุ้มผางไปเจรจากับกองทัพกะเหรี่ยง
อ่ะ
DKBA ที่บ้านตะนอทะอำเภอชูกะลีจังหวัดเมียวดีขอคืนงาช้าง400 ปี นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วนี่เป็นข่าวอยู่หลายวันแล้วนะเนี่ยกว่าจะได้คืน
โอ้โห
ก็ขโมยไปอะค่ะ
ครับ
จากอาสมฤาษีที่บ้านเลตองคุตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน โดยกองทัพกะเหรี่ยง DKBA เนี่ย ได้ประสานส่งคืนงาช้าง1คู่พร้อมกับพระพุทธรูป1องค์ ผู้ต้องหาคือนายโบโซหรือโบซูตัวการขโมยงาช้างยังไม่สามารถเจรจาส่งมอบตัวผู้ต้องหาได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะผู้ต้องหาไปบวชเป็นฤาษี จับฤาษีไม่ได้เหรอ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ นะครับ
เอาไม่เป็นไรได้ของคืนแล้วปะ
ครับ
อย่าเข้ามาอีกก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมายังมีข่าวต่างประเทศที่รอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ค่ะ